ที่กรุงอัมมาน เมืองหลวงของประเทศจอร์แดน บรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นของพระราชพิธีอภิเษกสมรสระหว่างมกุฎราชกุมารฮุสเซน บิน อับดุลเลาะห์ที่ 2 กับคู่หมั้นสาว รัจวา อัล-ซาอีฟ สถาปนิกเชื้อสายซาอุดีอาระเบีย ท่ามกลางแขกเหรื่อที่เป็นบุคคลสำคัญจากทั่วโลกเกือบ 150 ชีวิต พร้อมทั้งมีพาเหรดให้สาธารณชนร่วมฉลองในวันมงคลนี้ ด้านเจ้าบ่าวเป็นพระโอรสองค์โตในสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ที่ 2 และพระราชินีราเนีย ทรงดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมารแห่งจอร์แดน สำหรับเจ้าสาวเป็นบุตรของนักธุรกิจคนดังสัญชาติซาอุดีอาระเบีย คาลิด อัล-ซาอีฟ เธอจบการศึกษาด้านสถาปัตย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในสหรัฐอเมริกา โดยหลังจากเข้าพิธีอภิเษกสมรสแล้ว เธอจะได้รับตำแหน่งมกุฎราชกุมารีแห่งจอร์แดน